มาแล้วครับมาแล้ว
มีถุงเนี่ยโบ
เมนู ผัดอึ่งกะเพราครับพี่น้อง
กะเพรา
แล้วก็ใส่เครื่องไปนะครับให้แล้วก็นำใบกระเพราลงไปนะครับ
มีหนูสองสามถุง หมกอยู่ในน้ำแข็ง เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว
มีถุงเนี่ยโบ
เมนู ผัดอึ่งกะเพราครับพี่น้อง
นะครับ เผ็ดของโบนี่ ไม่เผ็ดไม่อร่อยมั้ง
จี๊ดจ๊าดเร็วเนี่ย
ก็ ดาวพริกนี่มาให้ด้วยเนี่ย
หาลูกโดดไป
นี่ครับเตรียมเครื่องไว้แล้ว มาครับมาครับเมนูผัดอึ่งกระเพรา
น้ำล้างครก นี่ในครกนี่เทเลย นี่
ตอนนี้ก็ผัด พริก หอมแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำล้างครกเข้าไปอีก
อย่างเงี้ย
นะรสชาติได้เข้มข้นนะครับนำนะอึ่งลงผัดให้เข้ากับ เมนูเด็ดเลยนะครับวันนี้ผัดอึ่งกะเพราครับ ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ จะใช้รสชาติยังไง เผ็ดหวานไหมหรืออะไรนะครับ ก็ทำตามใจชอบเลยนะครับ
มองดูว่าหิวไหม ฮะ เราที่มองว่าหิว
ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ผัดคลุกเคล้ากันนะครับ โคเลโคเลนะฮะ <laughs> โคเลโคเลนะครับ ให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวก็ สักพักหนึ่งนะครับก็จะนำใบกระเพราลงนะครับ โคเลโคเล
เราไม่ได้ล้าง
ครับลองมาทำกินกันนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับวันนี้เรามาเลยนะครับเชฟกระทะดำ
เห็นไหม
ผัดอึ่งครับผัดอึ่งกระเพรานะครับ ปรุงเข้าไปอีกนะให้เข้าที่นะครับ ก็ทำได้หลายเมนูด้วยกันนะครับ ช่วงนี้หากินยากนะครับ เพราะว่า
ปีละครั้ง
ปีละครั้งเพราะว่าหน้าจับอึ่งมันก็เริ่มเบาบางลงไปแล้วอันนี้เราเก็บไว้นะครับแช่แข็งช่องฟิตไว้ นะครับกินได้ มาจนถึงวันนี้ ลองชิมรสชาตินะครับ
ยาวอีกนะเป็นใบกะเพรา
แล้วก็ใส่เครื่องไปนะครับให้เข้าที่เข้าทาง นะครับ แล้วก็นำใบกระเพราลงไปนะครับก็มีประโยชน์นะครับ เป็น มีสรรพคุณนะครับใบกะเพรานี่นะเป็นเมนูนะครับคนไทยเลย นะครับที่จะต้องใส่
แล้ว
ใบกระเพราหรือว่าใบอะไรต่างๆนะครับ
ที่แล้วไหน
ตอนนี้เราก็คุเลคุเลนะครับให้เข้ากัน วันนี้เป็นคลิปบ้านๆนะครับวันนี้ทำผัดอึ่งผัดกะเพรา
นี่เป็นเจ
นะครับ
ยังอะไรนะที่ใจเหรอ แน่